และนี่คือ solo business trip แรกในชีวิตครับ ถ้าไม่นับงานช่วง gap year ที่ผมทำก่อนที่จะไปเรียนต่อครับ นี่คืองานแรกจริง ๆ ในชีวิต เพราะตอนนั้นทำงานเป็นฟรีแลนซ์ครับ แต่ตอนนี้คือผมเข้าสู่ระบบการทำงานอย่างเป็นทางการแล้วมีการเซ็นสัญญาทุกอย่างจริงจังมาก แต่ว่าผมทำงานไม่ตรงสายครับทุกคน คือเรื่องราวชีวิตจับพลัดจับผลูมาให้ผมได้อยู่ในทีม business development ครับ ดังนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับวิศวะเนี่ย วางเอาไว้ก่อน ก็นั่นแหละครับ ชีวิตจังหวะของมัน หลังจากทำงานมาได้ยังไม่ถึง 2 เดือนดีครับ และนี่ก็คือ business trip แรกของผมที่จะต้องไปที่สิงคโปร์ ซึ่งถ้าไม่นับการ transit เนี่ย นี่น่าจะเป็นการไปต่างประเทศที่สั้นที่สุดในชีวิตของผมเลยก็ว่าได้ คือไม่ถึง 24 ชั่วโมงดี เพราะว่าโดยปกติแล้วอย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องไป 2 คืนอะไรเงี้ย นั่นแหละครับ นี่เราไปทำงานเราไม่ได้ไปเที่ยว วันแรกของการเดินทางครับ ตื่นตั้งแต่ 7 โมง แต่ว่ากว่าจะไปถึงโรงแรมปลายทางเนี่ยก็คือเกือบ 5 โมงเย็น ด้วยความที่โดนโกงเวลาชีวิตไปชั่วโมงหนึ่งด้วย เนื่องจากที่สิงคโปร์เนี่ยเวลาเขาเร็วกว่าเราใช่ไหมแต่ก็มีเวลาให้มากพอให้ไป sightseeing ไปดู Fountain of Wealth จุดที่เขาบอกว่าฮวงจุ้ยดีที่สุดในโลก ซึ่งก็ดูไม่เป็นเหมือนเดิม ก็เชื่อเขามาไปกินข้าว ไปดูน้องๆเดินเล่น ไปแวะทักทายเมอร์ไลออนจากระยะโคตรจะไกล ไปนั่งจิบชิล จบวันก่อนเข้าโรงแรมกลับไปเพื่อเตรียมตัวการทำงานพรุ่งนี้ ตื่นเช้ามาก็ง่ายดายมาก เพราะว่าจุดที่ทำงานเนี่ยคืออยู่ตรงข้ามโรงแรมเลยครับทุกคนใกล้แบบมากๆ เดินไปไม่ถึง 5 นาทีครับ รอบนี้มาที่ National Dental Center Singapore ครับ ผมมาหาหมอแต่ผมไม่ได้เป็นคนไข้ ผมมาหาหมอเพราะหมอเป็นลูกค้าผม ซึ่งการเดินทาง 2 วัน 1 คืนเกือบ 24 ชั่วโมงของเราเนี่ยครับมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ และใช้เวลาอยู่ที่นี่ 1 ชั่วโมงถ้วนครับเป็นการ meeting ที่ productive แล้วก็ได้การได้งานกลับบ้านไปพอสมควร หลังจากนั้นก่อนที่จะบินกลับมีเวลามากพอในการที่จะไปกินข้าวเช้าครับจากร้านที่เพื่อนแนะนำมาอีกที ซึ่งคนสิงคโปร์พามาเชื่อไหมเขาบอกผมว่าเขาอยู่ที่นี่มาทั้งชีวิตเขาไม่เคยรู้เลยว่าที่แห่งนี้มีอยู่ในสิงคโปร์นอกจากอาหารเช้าแล้วก็มีเวลามากพอให้กับกาแฟขนม แล้วก็การเดินเล่นนิดหน่อยก่อนที่จะกลับไทย และ wrap จบ the first solo business trip ครับ นี่แหละชีวิตวันหนึ่งของการทำงานของผมในฐานะ business development team ไม่ใช่วิศวกรครับ เพราะว่านี่คือการมาอัปเดตให้ฟังครับ เกี่ยวกับการและงานที่ทำอยู่ทุกวันนี้ หลังจากกลับมาจากที่อเมริกาครับ แล้วไว้เจอกันครับ